ของดีที่หาเจอ หลวงปู่พระมหาศิลา จี้กงเมืองไทย เทพเจ้าสายน้ำยกให้เป็นพระอริยะ ท่านผู้ฟังคะ จารึกไว้ในความทรงจำของคนไทย จารึกไว้ในใจของคนกาฬสินธุ์ เป็นบุญโดยแท้ของลูกศิษย์ และผู้ที่มีความศรัทธาทุกท่าน พระดี พระทองคำ พระบริสุทธิ์ ที่ท่านผู้ฟังหาได้ หาเจอ มากราบไหว้ได้ นอกจากปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆ จะเคารพศรัทธาองค์ท่านแล้ว พระเกจิดังยังยกให้ท่านเป็นพระอริยะโดยแท้ ดังที่หลวงปู่จือได้บอกเอาไว้ดังนี้ ท่านผู้ฟังคะ เฟซบุ๊ก ของหลายๆท่านได้โพสต์เอาไว้ ในหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท บารมีสิริจันโท และคาดว่าจะมีอีกหลายๆกลุ่มเอาไว้ว่า พระอภิญญาผู้โลดโผน เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดเขาตาเงาะ ผมกระผมและท่านรองคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นำหนังสือฎีกานิมนต์ มานิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อขอเมตตา อธิษฐานจิตปรกพระประจำคณะครับ หลวงปู่จือ มีไผแน่ละท้าวสินั่งปรกนำกันนั่น ผมมีหลวงปู่หนูอิน มีหลวงปู่คำ หลวงพ่อมนุนชัย หลวงปู่บุญมา และหลวงปู่มหาศิลาครับกับผม หลวงปู่ หลวงปู่พระมหาศิลาที่ไปหามาแม่นบ่ ผมแม่นครับที่ท่านอยู่ในป่าช้ารูปเดียว หลวงปู่ของดีเนาะ บ่คือไผ บ่มีไผคือ ผู้ใดบ่ทันกราบก็ไปกราบเพิ่นเด้อพ่อออกแม่ออก ผมหลวงปู่รู้จักหลวงปู่มหาศิลาบ่ครับ หลวงปู่ แต่ก่อนบ่รู้จักดอก แต่หลังๆมานี่รู้จัก ฮ่าฮ่าฮ่า ผมรู้จักแบบใดน้อครับ เว้าสู่ลูกหลานฟังแหน่ หลวงปู่ ทุกมื้อนี้สิหาพระทองคำบริสุทธิ์ยากคัก ผู้เป็นเนื้อนาบุญก็หนีหลบเข้าป่า และยิ่งองค์เก่งๆยิ่งหายากเข้าไปอีก หลวงปู่มหานี่ก็สำคัญคัก อัจฉริยะเด้ เรียนหยังก็เก่งไปเบิด เก่งทั้งพระธรรม เก่งทั้งจิตวิชาอาคมเพิ่นเหลือล้น สามารถแสดงฤทธิ์ตอนไหนก็ได้ จิตเพิ่นโลดโผนคัก ยาตัวจับยาก เว้ากับสัตว์ได้พร้อม ปัจจุบันเฮาสิหาไสพระระดับนี้ ผม หลวงปู่คือรู้ครับ หลวงปู่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์เพิ่นเอาพระมาให้ปู่เสก ปู่กำลังตั้งจิตอธิษฐาน ขอเชิญคุณพระรัตนตรัย พอถึงพระสงฆ์ผู้ถึงพร้อมอริยะ ปู่ผางมาก่อนหมู่ จักคราวหนึ่ง หลวงปู่มหาศิลาองค์นี้มานั่งต่อหน้า ก็เลยว่าสิให้ผมเสกหยังน้อครับ เจ้าของมานั่งคุ้มเองป่านนี้ ผมขอสาธุเอาน้อครับ เพิ่นก็ยิ้มหัวเราะอย่างเดียว พระของเพิ่นดีคัก เย็นคัก คนเอาไปบูชาแล้วมีความสุขเนาะ ผู้ใดวิมุตติยิ้มอยู่เบิดมือ ผมสาธุสาธุครับ พระคุณเจ้าครูยอดแก้วสิริจันโท พระครูสุวิมลภาวนาคุณ พันธมุตโตภิกขุ กราบพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งสอง กราบสุดหัวใจพระอริยเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ผู้เขียนบทความ หากผิดพลาดประการใด กราบขอขมาและขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สาธุ ข้อมูลจากคุณ First Choice เพิ่มพูนอาสาชัย เครดิตจากเพจหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านผู้ฟังคะ นอกจากคนไทยแล้ว ต่างประเทศยังให้ความศรัทธาในองค์หลวงปู่พระมหาศิลา จนต่างชาตินั้นยกให้ท่านเป็นจี้กงเมืองไทย เหตุที่ยกให้ท่านเป็นจี้กงนั้น เพราะสาธุชนมองเห็นแล้วเกิดความศรัทธาอยู่หลายเรื่อง เช่น นอกจากจะเป็นที่ยอมรับในเรื่องพุทธคุณของพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง ที่ผ่านการพุทธาภิเษกจากหลวงปู่ศิลาแล้ว สิ่งที่ทุกคนมองเห็นคือ ความสมถะ ความเรียบง่ายอยู่ง่าย ไม่ยึดติดสิ่งใด ความมีเมตตากรุณาต่อมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ ต่อผีสางเทวดาทั้งหลาย จากการที่ท่านได้ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม โรงเรียน โรงพยาบาล มูลนิธิกู้ภัยต่างๆ นี่แหละค่ะ จี้กงเมืองไทย ซึ่งคลิปนี้บัวบูชาขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารู้จักสองท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กล่าวมาสองอย่างคือ หลวงปู่จือ และพระอรหันต์จี้กงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่จือพันธมุตโต หรือพระครูวิมลภาวนาคุณ วัดเขาตาเงาะ ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว ชัยภูมิ ท่านกำเนิดเกิดมาในตระกูลคนยากจน บิดาเป็นคนเชื้อสายจีน ชื่อนายฮ่อแซ่จึง มารดาเป็นคนไทย ชื่อนางพีเฉลียวดี หลวงปู่จือพันธมุตโต ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต พระอริยสงฆ์แห่งภาคอีสาน วัดอุดมคงคาคีรีเขต หรือวัดดูน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน ธุดงค์บำเพ็ญเพียรไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีความสงบร่มรื่น ที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้ทราบภูมิประเทศ แหล่งประกอบอาชีพ และปัญหาการประกอบอาชีพของประชาชนอย่างมากมาย โดยเฉพาะภูมิประเทศอันเป็นแหล่งต้นกำเนิดแหล่งน้ำสำคัญ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือแม่น้ำชี ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาสูง จากอำเภอหนองบัวแดง ไหลผ่านอำเภอบ้านเข้า หนองบัวระเว อำเภอจตุรัส และอำเภอเมืองชัยภูมิ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขณะที่ท่านนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ณวัดเขาตาเงาะอุดมพร ประชาชนชาวหนองบัวระเว ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ท่านจึงคิดพัฒนาแหล่งน้ำลำเชียงทา เป็นแหล่งน้ำที่ไหลผ่านลงสู่แม่น้ำชี ว่าน่าจะได้มีแหล่งการเก็บกักน้ำไว้ใช้ เพื่อประโยชน์ของชาวชุมชนหนองบัวระเว และชุมชนใกล้เคียง ท่านจึงได้นำพระภิกษุลูกศิษย์และชาวบ้าน ร่วมกันก่อสร้างเขื่อนดิน ด้วยงบประมาณอันน้อยนิด ของผู้มีจิตศรัทธาบริจาค และงบประมาณทางราชการที่สนับสนุน ทำให้ประชาชนในอำเภอบ้านเข้า อำเภอหนองบัวระเว และอำเภอเมืองชัยภูมิ ทั้งสามอำเภอได้มีแหล่งน้ำใช้ทางการเกษตรกรรม หลวงปู่จือพันธมุตโต เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยบารมี ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระนักสร้างนักพัฒนา ได้สร้างคุณประโยชน์ให้ส่วนรวมมากมาย ทั้งถนนหนทาง และทำฝายเป็นแหล่งกักเก็บน้ำ หลวงปู่จือพันธมุตโต ท่านเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีความสามารถอย่างสูงในการแจกแจงแสดงธรรม ท่านเป็นพระเถราจารย์ ผู้เปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรม เมตตาธรรม เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา เป็นพระป่าพระกรรมฐาน ที่ศิษย์เคารพศรัทธาอย่างมหาศาล เป็นสมณะผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอย่างสิ้นสงสัยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระจี้กง เป็นพระอรหันต์ทางศาสนาพุทธ มหายานนิกายเซนฝ่ายใต้ ที่ท่านเกิดในตระกูลลี่ ชื่อลี่ซิ่วหยวน ในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ หลังออกบวชแล้ว ท่านได้รับขนานนามว่าเต้าจี้ จำพรรษาอยู่ที่วัดกัวซิงซื่อ ต่อมาได้ย้ายไปอยู่ที่วัดหลิงอินซื่อ เมืองหลินอาน ปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของเมืองหังโจว เนื่องจากพระจี้กงไม่ชอบปฏิบัติตามกฎของสงฆ์ ซ้ำยังชอบรับประทานเนื้อสัตว์ ดังนั้นหลังจากท่านเจ้าอาวาสหุยหยวนมรณภาพแล้ว จี้กงจึงต้องย้ายไปอยู่ที่วัดอื่น เนื่องจากพระจี้กงชอบช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก อีกทั้งเป็นพระที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาก จนเรื่องราวของท่านได้กลายเป็นนิทานพื้นบ้านที่กล่าวขานกันสืบต่อมา ตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งจนถึงปัจจุบัน จนพระจี้กง เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในจีนทางใต้ สถานที่ใดที่พระจี้กงเคยไป ก็จะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปด้วย กล่าวกันว่าพระจี้กง เป็นพุทธสาวกองค์เดียว ที่มีความโดดเด่นของการรวมสามความเชื่อ คือศาสนาพุทธ ศาสนาเตาและคงจื้อไว้ในตัวท่านเพียงองค์เดียว ท่านจึงกลายเป็นพระอรหันต์ที่มีผู้คนกราบไหว้มากที่สุดองค์หนึ่งของชาวจีนใต้นั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ พระดีพระทองคำ หลายคนมีโอกาสได้มากราบไหว้ หลายคนก็ไม่มีโอกาส จึงอยากจะมองหาพระเครื่อง หรือเครื่องรางของขลังของมงคล เอาไว้กราบไหว้แทนองค์หลวงปู่ และแน่นอนเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ หลายคนเห็นดี แต่ก็ย่อมมีหลายคนไม่เห็นด้วย วันนี้บัวบูชาจึงอยากนำเสนอเรื่อง ทำไมต้องสร้างพระเครื่องของขลัง มาขยายความให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณาอีกทางหนึ่งค่ะ พระเครื่องหรือพระพิมพ์นั้น จริงๆแล้วเกิดขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน กว่าปี รวม สองพัน ปีแล้ว พระเครื่ององค์แรกๆนั้นจะเป็นพระกริ่ง หรือพระไภสัชยคุรุ หรือพระพุทธเจ้าหมอนั่นเอง แต่ในประเทศไทยนั้น เริ่มนิยมพระเครื่องกันในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยมีการนำพระเครื่องมาแขวนคอ หรือห้อยคอ พกติดตัวกัน แล้วในปัจจุบันคนไทยนิยมพระเครื่องกันมาก และสร้างพระเครื่องกันมากเช่นกัน การจะมองว่าพระเครื่องไม่ใช่เรื่องงมงายไร้สาระนั้น การเช่าบูชา การเช่าพระเครื่อง บูชาพระเครื่อง เพราะอะไรนั้น จะได้กล่าวดังต่อไปนี้ เราสร้างและมีสะสมพระเครื่อง เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สร้างพระเครื่องเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับผู้บริจาคทรัพย์ หรือสมทบทุนในโอกาสต่างๆ เช่น สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นสาธารณูปโภค ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อให้ผู้บริจาคได้สามารถจับต้อง และระลึกถึงผลบุญที่ทำในครั้งนั้นได้ สอง สร้างพระเครื่องเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจ เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำงาน ในการประกอบอาชีพที่สุจริตเช่น ตำรวจ ทหาร อาชีพที่ต้องเสี่ยงภัยต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่การเสี่ยงขาดทุน จากการลงทุนในธุรกิจต่างๆ สาม สร้างพระเครื่องไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา การสร้างพระเครื่องในลักษณะนี้มีมานานมากกว่า หนึ่งพัน ปีก่อนหน้านี้แล้ว ในการสร้างพระเครื่องจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่เป็นเลขมงคลเช่น แปดหมื่นสี่พัน องค์ แล้วนำพระเครื่องหรือพระพิมพ์นั้นไปบรรจุไว้ในเจดีย์ หรือใต้ฐานพระพุทธรูปบูชาองค์ใหญ่ หรือใต้หลังคาอุโบสถ แล้วปล่อยไว้อย่างนั้น เมื่อระยะเวลาผ่านไปนานๆหลายสิบปี หรือหลายร้อยปี แล้วเกิดเหตุให้เจดีย์แตกหรือกุแตก หรือมีการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปบูชาองค์ใหญ่ หรือโบสถ์เก่าชำรุดทรุดโทรมเสียหาย เมื่อมีผู้มาพบเจอพระเครื่องที่เก็บไว้นั้น อย่างน้อยๆก็ต้องนำไปศึกษาหาที่มาที่ไป และเห็นคุณค่าว่าเป็นของเก่าของโบราณ ทำให้ผู้นั้นรู้พระศาสนาต่อไปอีก จากผลของทั้งสามข้อนั้น ทำให้ปัจจุบันมีการเสาะแสวงหาพระเครื่องเก่า และพระเครื่องที่มีเจตนาการสร้างที่ดีมาครอบครองกัน ทำไมทั้งๆที่พระเครื่องบางองค์แพงมาก ราคาเช่าหาบูชา ระดับสิบล้าน สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า หนึ่ง พระเกจิอาจารย์ผู้สร้างพระเครื่องนั้นๆ ท่านเก่ง เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านได้มรณภาพไปกว่า หนึ่งร้อย ถึง หกร้อย ปีแล้ว และพระเครื่องคือส่วนหนึ่งเพื่อให้ระลึกถึงท่าน สอง การสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นสาธารณูปโภคต่างๆ รวมทั้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนั้น ใช่ว่าจะทำหรือเกิดขึ้นกันได้บ่อยๆ โบสถ์ วิหาร และสิ่งก่อสร้างต่างๆในแต่ละวัดแต่ละที่ ใช่ว่าจะพังทรุดโทรมกันง่ายๆ อย่างน้อยๆก็กินเวลา แปดสิบถึงสองร้อย ปีกันเลยทีเดียว สาม ถ้ารักชอบศรัทธาพระเกจิอาจารย์ท่านใด ก็เก็บของที่ท่านสร้างไว้เป็นที่ระลึก เมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว ของที่ระลึกนั้นๆก็เป็นตัวแทนท่าน จะไม่ยอมให้ซื้อขาย หรือเช่าบูชากันในราคาถูกเป็นแน่ๆ หากหายหรือไม่มีแล้วก็เหมือนลืมท่าน สรุปก็คือ พระเครื่องมีไว้เพื่อความสบายใจ เพื่อระลึกถึงสิ่งดีๆของตนที่ได้กระทำไว้นั่นเอง การเช่าบูชาพระเครื่องหรือบูชาพระเครื่อง จะเป็นเรื่องงมงาย หรือไร้สาระนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่มหาศิลา และหลวงปู่จือ ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง เราจะมีนิพพานเป็นที่ไป สาธุ